เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาพรีวิวสกิลนะครับของ EZA Super Saiyan 2 Gohan เด็กนั่นเองนะครับผมโอ้โห มาแบบใดไม่รู้แต่ที่รู้ผมขอ EZA ก่อนเลยละกันนะครับโกหังนะครับมาก็เพื่อเป็นการเสียเวลาเรามาดูกันเลยครับ ก็โอเคสกิลมึงยาวดีเนาะขอให้เก่งนะครับสกิลยาวไม่กลัวครับกลัวอย่างเดียวกลัวไม่เก่งนะครับผม Leader Skill นะครับผม Movie Hero คีบวก4 HP Attack Defense บวก 150% หรือตัวละคร Super Type ที่เป็นสีเขียวนะครับคีบวก4Attack HP Defense นะครับทุกอย่างบวก 100% นะครับผมก็กลางๆอ่ะผู้นำกลางๆนะครับผมมาดู Basic Effect ดีกว่านะครับเป็นจุดที่จะตัดสินเลยว่าตัวละครตัวนี้ EZA มาแล้วเป็นอย่างไรนะครับผมBasic Effect นะครับ Attack and Defense บวก 200% นะครับผมจะได้คีบวก 2 ต่อจำนวนลูกแก้วที่เก็บได้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่เก็บลูกแก้วได้ง่ายมากๆ ก็คือคีบวกง่ายนั่นเองทำการโจมตีซ้ำครับเป็นท่าไม้ตาย มีโอกาสในการติด Critical 20% Random ลูกแก้ว 1 สีนะครับยกเว้นสีเขียวเป็นสีเขียวโอเค4 turn นะครับหลังจากที่ตัวละครนี้ปรากฏตัวออกมานะครับมีลด damage ที่ได้รับลง 30% มี guard all attack นะครับเยี่ยมไปเลยนะครับให้มา4 turn ดีกว่าผิดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมคุณไม่ให้มันติดตัวไปเลยอ่ะคือต้องบอกว่ายุคสมัยนี้เอ๊ะกวาดผิดตัวปะเนี่ย <laughs> สมัยนี้เนี่ยนะ4 turn นี้นะเกมเร็วใช่ไหมโอเคอ่านต่อครับเผื่อมีทีเด็ดข้างหลังทุกครั้งที่เก็บลูกแก้วได้นะครับ Attack and Defense บวก 10% ก็อาจจะโหดก็ได้มั้งเน้นเก็บลูกแก้วเหรอเก็บลูกแก้วครับเน้นเก็บลูกแก้วแต่เก็บลูกแก้วดีมันจะพอหรอวะไม่น่าพอนะเพื่อนเมื่อทำการโจมตีนะครับแล้วก็มีคีย์เท่ากับ12 หรือมากกว่า Attack and Defense บวกไปเลยนะครับ 100% เมื่อทำการโจมตีนะครับแล้วก็มีคีย์เท่ากับ18 หรือมากกว่านะครับจะได้เอฟเฟกต์โอ้โหแม่เจ้ามากมายนะครับเริ่มที่ Attack บวก 100% Attack บวกอีก 159% และมีโอกาสในการติด Critical 20% นะครับเมื่อมีเลือดเท่ากับ 58 หรือน้อยกว่านั่นเอง Attack บวกอีก 159% และมีโอกาสติดคีย์อีก 20%หลังจากที่ตัวละครตัวนี้นะครับปรากฏตัวในการต่อสู้เพื่อผ่านไปแล้ว 5 turn ก็คือ turn ที่ 5 มานะครับผมน้องก็ได้ Attack บวกไปเลยนะครับโอกาสติดคีย์เพิ่มมาอีก Defense นะครับบวก 159% มีโอกาสติดคีย์ 20% เมื่อมีตัวละครที่อยู่เมื่อมีตัวละครแคทมูวี่ฮีโร่อยู่ในทีมหรือเมื่อมีตัวละครไฮบริดไซยันนะครับทำการโจมตีใน turn นั้น Defense บวกอีก 159% นี้โอกาสติดอีก 20%เมื่อมีตัวละครที่ชื่อซุนโกคูนะครับหรือว่าโกคูเองอยู่ในทีมหรือมีตัวละครเด็กนะครับทำการโจมตีใน turn นั้น ออกแบบมาทำไมมันดูยากอย่างวันเพื่อน <laughs> นี่ EZA จริงมันเนี่ย คือทำไมจะต้องทำอะไรให้มันยุ่งยากขนาดนี้ด้วยอ่ะหรือว่ามันเก่งแบบจัดๆไปเลยวะ ความเก่งของตัวนี้คือการเก็บลูกแก้วอ่ะก็ คือน่าจะทรงเดียวกับบูฮังมะ คือผมว่าโกฮังเนี่ยน่าจะเป็นบูฮังอัปเกรดหรือเปล่าผมไม่รู้นะเดี๋ยวผมคงต้องกลับไปดูบูฮังอ่ะ เพราะบูฮังอ่ะมันก็เทพเพราะความเก็บลูกแก้วของมันนี่แหละน่าจะทรงเดียวกับประมาณบูฮังอ่ะครับผมแต่ผมไม่รู้ว่าบูฮังเนี่ยไอ้ลด damage อากาศออเนี่ยมันอยู่ได้ตลอดไหมหรือว่ามันเป็นอย่างไรผมจำไม่ได้แล้วผมรู้บูฮังเดียวว่ามันแรงมากอ่ะผมว่าอารมณ์โกฮังก็น่าจะประมาณบูฮังนะครับหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะเดี๋ยวต้องไปเล่นจริงครับแต่เท่าที่อ่านจากกระดาษเนี่ย ผมห่วงอย่างเดียวเลยนะ ผมกลัวว่าถ้าหลัง4 turn ไปแล้วคือ turn ที่5เนี่ย มันจะไหวไหมวะคือ ถ้ามีหลบมาให้เนี่ย มันก็ยังจะดูดีนะแบบหมดเข้า turn ที่5มีหลบมาให้สัก 50% น่ะมันก็ยังแบบโอเคฉันยังดูแลตัวเองได้แต่นี่คือพี่ไม่มีอะไรให้เลยครับโกฮัง what the hell มันเกิดอะไรขึ้นกับโกฮังตูวันนี้ คือจริงๆนะคือถ้ามันมี ลงหลบอะไรให้หน่อยอ่ะแบบหลังผ่าน turn ที่4ไปอ่ะ turn ที่5ก็ โอ้โหอันนี้พูดยากเลยว่าจะเก่งหรือไม่เก่งอ่ะแล้วผมก็ไม่มั่นใจด้วยว่าถ้าเกิดต้องเก็บลูกแก้วขนาดไหนเนี่ยถึงจะแบบ ทนไม้ทนมือได้อ่ะพอคือ4 turn แรกผมไม่ห่วงนะ4 turn แรกนี่น่าจะแบบ โอเคเลยผมว่าโกฮังน่าจะเอาเรื่องอ่ะ4 turn แรกแต่คุณต้องจัด ตัวนะครับให้อยู่ในเงื่อนไขเขาด้วยนะอย่างน้อยต้องมีมูฮีโร่ต้องมีเด็กต้องมีไฮบริดไซยันอ่ะเพราะวันนั้น defense คุณหายไปเยอะนะผมมองว่าออกแบบตัวละครมาให้มันยุ่งยากได้แบบดีทีเดียวเลยนะครับอันนี้คือประชดนะคือคุณออกแบบมายากเกินไปหรือเปล่าวะ คือโอเคแหละถ้าคุณทำเงื่อนไขได้คือผมว่าโกฮังเก่ง นะครับผมเนาะคือ มันมี stack บวกหลายส่วนเนาะแต่คือมันต้องทำตามเงื่อนไขครับคือกูจัดทีมมั่วตัวรั่วเต่งไม่ได้คือแบบจัดทีมนี้ต้องคิดแล้วผมว่าทีมที่น่าจะ combo ได้ดีเนี่ยเป็นพวกไฮบริดไซยัน อะไรพวกเนี้ยที่เป็นแบบ movie hero อ่ะพวกไฮบริดอ่ะผมว่าน่าจะโอเคเพราะว่าไฮบริดส่วนมากมันก็มี cat เด็กติดมาด้วยอยู่แล้วไงมันทำให้ boost ในส่วนของ defense ขึ้นมาได้แบบเต็มๆเลยนะครับแล้วก็ attack อะไรพวกนี้มันเก็บง่ายอยู่แล้วอ่ะเมื่อผ่านไปกี่ turn เลือดเท่าไหร่เนี่ย บวก attack กับผมไม่ค่อยห่วงผมห่วงเรื่อง defense อย่างเดียวแหละว่ามันจะไหวไหมนะครับผมเรื่องพลังโจมตีนี่ผมไม่ห่วงมากนะนั่นแหละส่วนมากเกมนี้มันดูไม่กี่ทรงหรอกว่าตัวละครมันจะออกมายังไงอ่ะคืออย่างน้อยโอเคเป็นสาย damage จ๋าไหมไอเนี่ยดูแล้วเนี่ยน่าจะจ๋าเลยครับเรื่องส่วนร่วมป้องกันเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าแบบเมื่อไปเล่นจริงแล้วเนี่ยผ่านไป5 turn จะไหวไหมเพราะว่าเกมนี้จะบอกว่าบางด่านเกมสั้นมันก็สั้นบางด่านที่แบบ4 turn มันปิดไม่ลงมันก็มีนะไม่ใช่ว่าไม่มีแล้วก็การที่คุณไปอยู่ cat มูฮีโร่อีกผมก็ไม่รู้ว่าอนาคตมูฮีโร่เนี่ยจะเป็นอย่างไรเนาะจะมีตัวเก่งกว่านี้ไหมจะเป็นตัวเด็กไหมอันนี้ก็เอาเป็นว่า EZA มารู้สึกแบบ อันนี้ส่วนตัวแล้วกันนะครับว่า คือพลังโจมตีย้ำนะว่าพลังโจมตีผมไม่ห่วงเรื่องทำ damage ผมว่าโกฮังนี่คือแบบ ระเบิดด่านแบบดีมากๆเลยเพราะว่ามีโอกาสติดคีเยอะแยะไปหมดเลย นะครับผมไม่ค่อยห่วงเรื่อง ของการทำ damage เลยเพราะว่าโกฮังผ่านใน damage แต่เครื่องหมายคำถามอยู่ที่เรื่องของการเอาตัวรอดครับคืออย่างน้อยถ้าการไม่มีลด damage ไม่มีแล้วมีหลบมาให้ก็ยังดีแต่นี่ไม่มีหาเลยครับก็ดีเนาะออกแบบมาแบบดีจริงๆเลยนะครับผมเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับโกฮังร่าง2ที่ต้องบอกว่าผมรู้สึกตกใจนิดนึงที่เขาออกแบบมาแบบ4 turn อะ4 turn คือสุดๆไปเลยสำหรับโกฮังประมาณนี้นะครับผมเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็ แชร์กันได้เนาะไม่มีถูกไม่มีผิดอยู่แล้วเป็นความเห็นส่วนตัวของเราเองประมาณนี้ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม